ก่อนจะไปฟังข่าวคราวมวยไทยนะครับวันนี้หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมวยครับศึก WBO รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท คาชูโตะ อิโอกะเจอกับฟรานซิสโก โรดริเกซไม่มีถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีนะครับแต่ว่าถ่ายทางช่อง ที บี เอส ที วี ครับเริ่มชกเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ตามเวลาไทยข่าวนี้เอาใจแฟนมวยโลกครับข่าวคราวในประเทศอัปเดตครับเปิดใจตะวันฉายยกนิ้วสิทธิชัยแข็งแกร่งจริงเปิดคำบอกเล่าของเจ้ากันตะวันฉายครับหลังจากที่ชกกับสิทธิชัยในศึกวันโดยเจ้ากันบอกว่าผมรู้ตัววันเดียวก็บินเลยตอนแรกจะชก หกสิบห้าจุดแปด ผมต้องปล่อยไปชก เจ็ดสิบจุดห้า พอรู้ว่าจะเจอกับพี่เขาบอกเลยผมเครียดมากถามพวกเกจิเขาก็บอกว่าชกห้ายกผมสู้ได้แต่ถ้าชกสามยกแล้วกติกาคิกบ็อกซิ่งผมสู้ลำบากประสบการณ์พี่เขามากกระดูกดีพี่เขาระดับโลกเรายังปลายแถวเลยก็อยากแก้มือครับแต่ตอนนี้ขอชกรุ่นหกสิบห้าไปก่อนสักสองไฟต์แล้วค่อยขยับขึ้นตอนนี้ทางวันก็ขึ้นรายการให้แล้วนะครับแต่ไม่บอกแล้วกันว่าเจอใครก็มีแว่วมาจากแหล่งข่าวเหมือนกันนะครับบอกว่าคาดว่าคู่ชกคนต่อไปอาจเป็นเสมาเพชรหรือว่าอีกรายก็คือฤทธิเทวดา มาดูข่าวของวิกช่องสามกันบ้างครับคู่ชิงอีซูซุลงล็อกกลางเดือนตุลาคมคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเอ็ดระหว่างเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิกับเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมเป็นคู่มวยที่แฟนมวยรอคอยล่าสุดเมื่อโปรโมเตอร์สิทธิ์ปากพนังครับเผยคู่ชิงชนะเลิศนั้นทางทีมงานได้ปรึกษากันแล้วและจะให้ทำการชกในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้พร้อมทั้งแจ้งให้นักมวยทั้งสองฝ่ายทำการเตรียมตัวฟิตซ้อมรอส่วนจะลงในวันไหนนั้นรอผลที่แน่นอนจะแจ้งให้แฟนมวยรับทราบอดใจรอกันอีกนิด มาดูข่าววิกเจ็ดสีกันบ้างครับเฟอร์รารี่ดวลตะเภาแก้วคู่นี้ออกวันชกแล้วนะครับคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีนัดแรกเฟอร์รารี่แฟร์เทคดวลตะเภาแก้วสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์วันอาทิตย์ที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวทีมวยช่องเจ็ดลานกลางแจ้งแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ